Have you been able to determine the age of the city?
Not yet. It's over 100 years old for
Okay, what's up everyone? Welcome to Player Authority. Okay.
Able to determine the age of the city?
พูดภาษาอังกฤษพอแล้วภาษาไทยแล้ว
<laughs> ครับ
เราก็วันนี้นะฮะ
ก็เราทำ achievement A Study in Gold นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ได้ Herta เป็นเครื่องกิน Bloodstone นะครับ กินทีละ stack แล้วก็ของที่มันให้มันก็จะเป็นของพวกที่ใช้ในแบบ Auric Basin นะครับ
This city is
เดี๋ยวน้องแนะนำด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนของ achievement
Achievement ก็เปิดไม่ยากครับ เปิดหน้าฮีโร่ขึ้นมานะครับ กดตัว H แล้วก็ไปที่ Achievement อยู่ในหมวดของ Auric Basin เลยครับ เข้าไปที่ Heart of Thorns แล้วก็ Auric Basin นะครับ Achievement ชื่อ A Study in Gold ก็สามารถที่จะ search เอาก็ได้เหมือนกัน Achievement นี้จะมี 2 stage นะครับ คือทำอันนี้เสร็จปุ๊บยังไม่ได้นะ ต้องทำ Where Exalt There นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะสังเกตว่าเป็นอันเดียวที่ล็อกอยู่ในโหมดนี้เลย ก็คือต้องทำเสร็จปุ๊บก็ทำอันถัดมาให้จบด้วยถึงจะทำได้
โอเค
ครับ โอเค ขั้นแรกก่อนละกัน ก่อนที่จะทำ achievement นี้นะครับ อย่าลืมเช็ค mastery ตัวเองนะครับ mastery ที่ต้องใช้ก็จะมีกระโดดเห็นนะครับ มีบิน ถ้าเป็นบินระดับบิน advanced ที่มันบินไม่จำกัดได้จะดีมาก แต่ว่าไม่ใช้ก็ได้ครับ ใช้ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Exalt ขั้น 2 ก็คือสามารถที่จะเทรดกับ Exalt คนที่อยู่ข้างในนี้ได้นะครับ แล้วก็เล่น Heart of Thorns จบ story ตรงส่วนของเมืองไปแล้ว คือเลย map Auric Basin ไปแล้วเท่านั้นเอง โอเค
User joined your channel.
ฮัลโหล
ขั้นแรกก่อนไปเก็บอันนั้นก่อนครับ ไอเขาเรียกอะไรอะ Auric Viewer นะครับไอเทมชิ้นนี้วิธีการไปเก็บก็อยู่ที่ West Gate นะครับ เข้าเมือง Auric Basin มาเดี๋ยวผมไปทาง East ทำไมวะเนี่ยทุกเลยผิดข้างมาถึงก็หลงแล้วอ่ะ สุดยอดไปเลย
These details, the level of craftsmanship, just
ฮัลโหลปินโต
เราเล่น Auric Basin กันอยู่ทำ Achievement Study of Gold โอเค มาถึง West Gate แล้วนะครับ ก็ใช้ Portal ขึ้นไปได้เลยครับ เครื่อง Portal ที่มันตั้งอยู่ตรงในเมืองนี่แหละ พอใช้เครื่องมาแล้วนะครับ ไปทางทิศใต้นะครับ ลงไปทิศใต้จนสุดเลยครับ ผู้เล่นเราใส่ Signet วิ่งไหมจะได้ไวๆนิดหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันไม่ต้องตีอะไรอยู่แล้ว ก็ทิศใต้ลงมาจะเจอ Sage Laurel นะครับ ตั้งยืนอยู่ข้างกับแท็บเล็ตตรงเนี้ย เราคุยกับ Sage Laurel เขาจะให้เครื่อง Auric Weaver มา ลองดูครับ คุยกับ NPC เนี่ยครับ
อันไหนเอ่ย
กดไปได้เลยกดไปเถอะ มีไม่กี่อันเองครับ
โอเค Auric River ได้มาแล้ว
โอเคครับ ทีนี้สิ่งที่ต้อง ทำคือ
User left your channel.
ให้เราหา แท็บเล็ตทั้งหมด 20 อันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ 10 มีเขียน 27 อัน โอเค ชิ้นแรกกันก่อนเลยครับ ง่ายนิดเดียวอยู่ตรงนี้นี่แหละ ข้างๆกันนี่เลย ครับ พอกดปุ๊บ achievement จะเด้งมา ทุกอันจะมี achievement นะครับ แล้วก็ได้ 1 achievement point ต่ออันนะครับ อันนี้ชิ้นแรกผ่านไป ชิ้นถัดมานะครับ อยู่ทางด้าน South Gate นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงกลางเมืองกัน warp ไหมหรือจะเดินไป
วาร์ปดีกว่า
โอเค งั้นกลับไปตรงกลางเมืองแล้วไปที่ใต้กันครับ ก็จากที่ใต้ก็ใช้เครื่องนั่นนะครับ เครื่อง Portal ขึ้นไปข้างบนก่อน ตรงนี้ก็จะมีชิ้นแรกอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเครื่องตรงนี้เลย อันนี้อันหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ ให้เราเดินมาทางทิศตะวันตกนะครับ แล้วเดินต่อไป อันนี้ก็เดินลงมาเฉยๆก็พอ มันจะอยู่เกือบๆใจกลางเมืองนะครับ แต่ว่าทางเนี้ยผมเมื่อกี้ผมลองเดินแบบ หาทางปีนขึ้นมาดูแล้วหาไม่เจอเหมือนกัน อาจจะมีแหละ ไม่รู้ผมหาไม่เจอ ก็เอาเป็นว่าเดินลงจากทางนี้ครับ ง่ายสุด มาถึงแยกเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่ต้องเดินลงไปนะ แล้วก็แยกนี้โดดลงไปครับ ก็คือเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้มา แล้วก็แยกถัดมาเลี้ยวขวาลงบันไดไป ผ่านตัวสังเกตว่าจะผ่านไอคอน skill point ครับ แสดงว่ามาถูกทางละ แล้วก็สุดทางก็จะมีเครื่อง Exalt ตั้งอยู่ อันนี้ก็คืออันที่2 แล้วก็อีกอันเมื่อกี้ด้วย โอเคนะครับ อันถัดมาเรากลับไปที่ South Gate เมื่อกี้ครับ ก็เดินไปหรือโดดไปดี ผมว่าโดดลงไปไวกว่านะ โดดลงไปเครื่องกันดีกว่า
อ่ะไป
ครับขึ้นไปข้างบนด้าน South Gate นะครับ เมื่อเช้าผมนั่งปีนขึ้นไปโอ้เสียเวลา ทางนี้ง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะขึ้นมาข้างบน โอเค เสร็จแล้วอันนี้เราไปทางทิศตะวันออกครับ แล้วเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะต้องกระโดดลง ก็กระโดดลงมาเลยครับ บินไปที่ ก็บินตรงเข้ามาเรื่อยๆครับ มันจะอยู่ด้านขวาครับ ฉะนั้นเลาะขวามานิดนึง จะเห็นเป็นทางลาดอยู่ครับ แล้วเป็นบันไดเดินลงเหมือนทรงเมื่อกี้ที่เราไปเก็บอ่ะ ก็ลงมาเลยครับ อุ้ย เกือบตาย โอเค เครื่องก็อยู่ตรงนี้เลย โอเค อันนี้อันที่3นะครับ อันถัดมาจะอยู่ด้าน North Gate นะครับ เราก็เข้าไปในเมืองแล้วกัน เดี๋ยว warp เอ้ย เดี๋ยวโดดมาจาก North Gate ของ North Gate จะเทคนิคเดียวกันเลยครับ ก็คือไกด์ลงมาแล้วก็ไปทางทิศ ไปขวามือก่อนแล้วก็ไกด์ลงมาเหมือนเมื่อกี้ จุดที่เราต้องการหาก็จะคล้ายๆกันเลยครับ ขึ้น portal ไปข้างบนก่อน เสร็จแล้วก็ เอ้ย เรามีแท็บเล็ตฟรีตรงนี้อันหนึ่งครับ North Gate นะครับที่ผมโดดข้ามแท็บเล็ตเลยนะเนี่ย ได้แท็บเล็ตฟรีไปแล้วก็โดดลงเลยครับ ลงมาแล้วก็เลาะไปทางขวามือนะครับ หรือว่าทางทิศตะวันตกนะ ก็จะเห็นเหมือนกันครับ เป็นบันไดลงมาแล้วก็อาจจะมีเครื่องตั้งอยู่ ครับ ก็โดดลงมาก็จะเจอเครื่องตั้งอยู่สุดทางแบบเมื่อกี้เลย คล้ายๆกัน โอเค อันที่4ไปแล้ว อันที่5 อันนี้ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ กลับไปที่ North Gate ครับ ก็ใช้ glider ขึ้นไปเมื่อกี้ได้เหมือนกันนะ คราวนี้เราขึ้นไปด้าน North Gate นะครับ เราจะโดดลงมาแบบเมื่อกี้ แต่ว่าเราจะเลาะไปทางด้านซ้ายมือแทนนะครับ ก็คือทิศตะวันออก อ่ะโอเค คราวนี้โดดลงมาแล้วเลาะทิศตะวันออกนะครับ เลาะไปทางซ้ายมือ จะเห็นน้ำตกอยู่ครับ พยายามบินเข้าไปชนน้ำตกดูครับ ตัวแท็บเล็ตที่เรามองหานะครับ มันจะตั้งอยู่ด้านหลังน้ำตกครับ ก็ลองบินชนๆดูเดี๋ยวน่าจะเจอ ค่อยๆลงมานะครับ เดี๋ยวร่วง เจอไหมวะผมยังไม่เจอเดี๋ยวนะ
เจอแล้ว
โอเคเจอแล้วมันก็เลาะๆกันหรือก็เจอครับไม่หาไม่ยากผมมาไม่หลงนะอันเนี้ย ค่อยๆเลาะดู อันนี้อันที่5นะครับ
Another personal victory.
อันถัดมาอันที่6 นะครับ อันที่6จะอยู่ที่ทาง East Gate นะครับ ก็เราก็บินไปที่ East Gate ก่อน นี่ผมเห็นแฟกเก็บแป๊บหนึ่ง โอเค East Gate ไปทาง East Gate ไป East Gate จากตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ลองโดดดูไหม ได้ ก็ทาง East Gate นะครับข้อสังเกตคือมันจะมีน้ำตกอยู่นะครับจุดที่เราต้องการจะไปนะครับคือด้านบนของน้ำตกอะครับที่มันไหลลงมา เรียกว่าลำธารดีกว่าเนาะ ก็จากทาง East Gate นะครับขึ้นบันไดมาครับบันไดมันมีอยู่ข้างหรือสองข้างไม่แน่ใจก็ขึ้นมาแล้วก็ เลาะเข้ามาตรงกลางครับเราจะเห็นที่มันเป็นทางน้ำอยู่ครับ ให้เดินสวนกระแสน้ำขึ้นไปครับทางน้ำนี่มันจะไหลด้วยนะก็ระวังนิดนึง ผมเห็น muscles ของฟรีเอาครับ โอเคอยู่ทางขวามือนะครับเลาะขึ้นมาแล้วอยู่ทางขวามือเข้าไปข้างในก็จะเจอแท่นอยู่ ตรงนี้เลยก็คืออันที่6โอเคอันที่7นะครับอันที่7เนี่ยจะมาจาก East Gate นะครับแต่เนื่องจากว่า
Another personal victory.
East Gate เนี่ยมันไม่มีเครื่องฉะนั้น ต้องวาร์ปที่ Waypoint มาครับ Waypoint East Gate อ้าวมันชื่อ East Watch Waypoint นี่นะ ครับแล้วก็จาก Waypoint นะครับเข้ามารอในเมือง โอเคอันนี้ถ้าไม่มีบิน Advanced ค่อนข้างจะ ยุ่งยากนิดนึงนะครับต้องดูดีๆนะ
โอเคจัดเลย
โอเค วิธีการนะครับโดดลงไปนะครับแล้วดูจุดที่ผมจะลงนะครับพอโดดผ่านไอตัวแท่น3อันอันแรกนะครับให้เลาะซ้ายมาจะเห็นโค้งอยู่ที่มีน้ำตกอยู่นะครับ ให้โดดลงมาจอดตรงนี้ก่อนครับ เพื่อพัก glider นะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่มี glider ระดับสูงนะครับ พอพัก glider เสร็จแล้วนะครับให้เราโดดไปต่อครับ แล้วก็เลาะซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นพอเลาะมาเสร็จปุ๊บจะเห็นเนี่ยครับเป็นพื้นที่โล่งอยู่ก็ลงมาได้เลย นะครับก็จะมีเครื่องตั้งอยู่ โอเค ถัดมาอันที่ 8 นะครับ จากอันที่ 8 ไปทาง South Gate นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองก่อนแล้วโดดไปทาง South Gate ดีกว่า โอเค จาก South Gate เราจะใช้เครื่อง Exalt Warp ขึ้นไปด้านบนนะครับ
I could outrun a centaur.
เมื่อมาอยู่ด้านบนแล้วนะครับ เราจะใช้ทิศ ตะวันตกนะครับ หรือเลี้ยวซ้ายมานะครับ มีเครื่อง อันนี้กดไปยังผมจำไม่ได้ละ น่าจะกดไปแล้วเนาะ ถ้ายัง
กดไปแล้ว
นะครับ โอเค แล้วก็ไปทางซ้ายมือนะครับ เดินลงมาเรื่อยๆ ก็ลงบันไดมาถึงตรงนี้ปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับ จุดนี้จะมีช่องแคบอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เข้าไปด้านใน ก็จะเจอเครื่องแท็บเล็ตตั้งอยู่อีกเครื่องหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็ผ่านไปแล้ว 8 อัน แล้วก็ 10 อันแล้วนี่ เพราะว่าเรารวม 2 อันเมื่อกี้ด้วย ถัดมาอันที่ 9 นะครับ อันที่ 9 ครับ ไปที่เวสเกตครับ นี่มันก็ใกล้ๆเวสแล้วนี่นะ ผมบินไปแล้วกัน
I could outrun a centaur.
ครับ ก็ใช้เครื่อง Exalt ขึ้นไปทางด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะโดดลงมาอีกแล้ว โอเค จากฝั่งด้านนี้นะครับ เราจะมาทาง
Time to do some real damage.
ซ้ายมือ นะครับ แล้วก็วนมา สคริปต์แฮะ โอเค เราจะเห็นตรงนี้ว่าโดดลงไปด้านล่างได้นะครับ เราโดดลงไปด้านล่าง
เอา
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ตาย
อ้าว ชุบ ชุบผมก็มัวแต่มองทางอยู่
กด ลมชูชีพไม่กลาง
โอเค สิ่งที่เราจะโดดนะครับ โดดลงไปด้านล่างของจุดนี้ครับ โดยที่เลาะขวาไปนะครับ โอเค โดดลงมาแล้วเลาะขวานะครับ อย่าชนโค้งนะครับ เข้ามาปุ๊บ เราจะสังเกตว่ามีพื้นยกอยู่ด้านบนก็เข้าไปลงจอดนะครับ โอเค อันนี้ของผมอันที่ 11 แล้ว น่าจะผมน่าจะเคยเปิดด้วยมั้งอ๋ออย่างแฮะ ถัดมาอันนี้คืออันที่ 9 นะครับ อันที่ 10 เราน่าจะได้ไปแล้วเนาะ แล้วก็ 11 นะครับ ก็คือทาง South Gate กับ North Gate ที่ ขึ้นไปปุ๊บเจอเลยอันนั้น จากนั้นอันที่ 12 ต่อมานะครับ อันที่ 12 เรายังอยู่ที่ West Gate กันต่อครับ